ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เหมาไม้เมืองระยองนะครับ แล้วก็เพจ SJ Channel นะครับ วันนี้เรามาดูอาจารย์มั่นนะครับ คนเดิม ตัดไม้สตอครับ คืออันนี้คือ นู่นเจ้าของเผาไร่ที่ใหญ่แล้วนะ อาจารย์มั่น โดนกวดแล้วนะฮะ ก็คืออันนี้มาไม่ทันเขานะครับ นี่อาจารย์มั่นโค่นไปแล้ว เอาเมตรไปขายแล้วครับนี่ดูตอมันนะ อันนี้มันอยู่ชายแดนนะครับ เจ้าของเขา บอกมัน ล่ม นี่โค่นไปแล้วเอาเม็ดไปขายแล้วนะ เจ้าของที่ เข้า เผาไล่แล้วนะครับอาจารย์มั่นวันนี้ รีบแล้ว ครับ ก็ไปช่วยอาจารย์มั่น หั่นฟืนมาได้สักพักแล้วร้อนเหลือเกินดู บอกให้หยุดก่อนก็ไม่หยุดนะครับ อาจารย์มั่นดู ลุยมันคนเดียวครับ เสื้อก็มีใส่ ขวานเล่มนึงครับ เดี๋ยวยังไง ผมพักก่อนแดดร้อนเหลือเกิน เรามาดู รถอาจารย์มั่นก่อนครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเคยแรงครับคันนี้ อันนี้เมื่อก่อนเป็น เขาทำเป็นรถโต๊ะเลื่อยไม้นะครับ นี่ก็จะมีวงเดือนอยู่ตรงนี้ ตรงถังน้ำมันตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับ ตอนนี้อาจารย์มั่นเอาไว้ ฉีดยามังคุดครับ ทุกถัง นี่ครับดูเครื่อง มีกุญแจล็อกด้วยนะครับ กลัวเครื่องหายครับอาจารย์มั่น เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูกัน เอาเปิดไม่ออกครับ โอ้เปิดไม่ออกครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง เบนซินครับ นี่ คลาสสิกไหมครับเพื่อนๆรุ่นนี้ หายากแล้วนะครับ ถ้าญี่ปุ่นเห็นนี่โอ้ Amazing เลยครับ ญี่ปุ่นบอกไม่ใช้แล้วครับรุ่นนี้ แต่คนไทยยังใช้อยู่ครับ อาจารย์มั่นก็ฟันไม้อย่างเดียวเลยครับ สู้จริงๆครับสู้แดด เห็นว่าเดี๋ยวตัดสักครึ่งวันเดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปเอาแมคโครมานะครับ แมคโครมาคีบ